สวยลูกคูณอีกคูณสามโอ้โหสวยจัดคูณสี่เออมาดิเออมาอีกโอ้โหคูณแปดไปแล้ว ดอกเดียวบอกเลย ดอกเดียวเท่านั้น ที่ให้น้องแค่ทีเดียว มาแด่มาแด่มามาแด่ โอ้ยเจ็ดพันนะ แปดร้อยแล้วได้อีกหนึ่ง free spin แบบนี้ต้องถึงหมื่นแน่ๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะพวก
ก็กราบสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมกับช่องไอ้ยักษ์นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่ค่าย jili jili นะครับผมกับเกม BoxingKing นะครับผมหรือราชานักมวยนั่นเองนะครับง่ายๆไม่มีอะไรมาก มา เรามาดูเกมกันเลยดีกว่านะทุกคนนี่นักมวยนะวันนี้เราจะน่วมหรือมันจะน่วมนะกับเกมนี้นะ ทุนหนึ่งหมื่น หกสิบสี่บาทนะครับทุกคน บอกไว้ก่อนนะว่าเงินทุกบาททุกตังค์เป็นเงินจริงที่ผมเล่นจริงเจ็บจริงนะเรามาดูตาการจ่ายก่อนเลยดีกว่านะทุกคน ก็ turn combo นะไม่ถึงคูณแปดนะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับ free spin ก็คือ มีหนึ่งก็คือคูณหนึ่งรอบคูณสองรอบคูณสามรอบคูณห้ารอบนะสูงสุดห้ารอบนะแล้วก็สัญลักษณ์นี้ก็น่าจะเป็น Y นะครับผมแล้วก็ scatter เข้าสามตัวขึ้นไปนะครับหมุนแปดรอบเข้าสี่ตัวหมุนสิบสองรอบเข้าห้าตัวหมุนยี่สิบรอบนะทุกคนอัตราการจ่ายเยอะสุดก็จะเป็น ตัวสีแดงนะครับแล้วก็ลงมาสีฟ้าตัวนี้แล้วก็เป็นหมัดสีแดงแล้วหมัดสีฟ้าแล้วก็กางเกงนักมวยสีแดงแล้วก็กางเกงนักมวยสีฟ้าแล้วก็ลองมาตามลำดับเรื่อยๆนะ แล้วก็จากซ้ายไปขวานะครับทุกคนเราก็มีลายการจ่ายอีกแปดสิบแปดลายนะทุกคนถือว่า ลายการเข้าเยอะมากๆเงิน หนึ่งหมื่น บาทเรามาหมุนที่ห้าสิบไปก่อนเลยดีกว่าเร็วๆไปกันแบบเร็วเลย จ่ายหรือเปล่า จะจ่ายหรือเปล่า จะจ่ายวินไปแล้วสามสิบห้าบาทไหลไหมล่ะไม่ไหลเนาะ ไม่ไหลเนาะไหลไหมล่ะ ไม่ไหลเนาะ ทำ combo ให้พ่อเห็นหน่อยลูกเออแบบนี้แหละสวยมาดิแล้วเข้า scatter เลยละกัน เด้ย free game แปดรอบเออใครจะเป็นราชาหนึ่งสองสามไปเลย มา free spin หนึ่งนะครับทุกคน มาอีกแล้ววายสวยหกสิบบาทไหลอีกอู้ร้อยยี่สิบแปดบาทไหลมาอีกเออสองร้อยหกสิบสองบาทไหลอีกเออหกร้อยห้าสิบบาทไหลมาอีกอุ้ยสี่พันแล้วแล้วไปสี่พันเรียวสี่พันสามร้อยแปดสิบบา ยังเหลืออีกเจ็ดหมุนนะมาดิหนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาทมาอีกแล้วเจ็ดร้อยบาทมา เอ้ยอะไรเมื่อกี้เศษนะ เมื่อกี้เห็นเศษนะสองพันหกสิบเจ็ดบาทอันนี้มา ไหลมาลูกโอ้โหวายหายเออวายไหลมา โอ้โหวายหายอีกแล้วฟรีหนึ่ง spin อีกแล้วนะฮะผมมาหมุนมาเออลูกสวย ฟรีอีกแล้วว้ายทำไมมันเป็นแบบนี้เราไอ้ยักษ์เอ้ยสวยลูกสวยว้าเบ่งพลัง มาเด้ หกพันแปดร้อยหกสิบบาทนะทุกคน สวยๆเลย bet ห้าสิบเองนะครับทุกคนไปเรื่อยๆแล้วกันนะเราไม่ต้องรีบ ทุนเรามีเยอะนะครับ อยากจะ bet ร้อยเหมือนกันนะ กดเลยปะล่ะ มาดิ bet ร้อยเลยแล้วกันนะถ้ามันจะจ่ายแบบนี้นะ มา มาลูกเออวายสามร้อยมาไหลอีกเออสวยห้าร้อยมามาอีกเออเจ็ดสิบมาอีกมานะโอ้โหเก้าร้อยหกสิบบาทนะเมื่อกี้ ให้มันเข้า scatter แบบเมื่อกี้ได้ไหมเล่าโอ้โหวายไม่มีตัวเชื่อมนะทุกคนเออ combo ที่หนึ่งโอ้โห combo ที่สองไม่มานะครับ แม่เซ็ง ปุ๊บปุ๊บโอ้โหมีรายการจ่ายแบบสิบแปดรายแล้วก็ scatter เอ้ยแล้วก็แบบซ้ายไปขวาอีกนะมาดิ scatter หนึ่งตัวไม่ลงมานะโอ้โหชาติ มาลูก bet ร้อยนะลูกแม่สงสัย bet ร้อยมันไม่แตกต้อง bet ห้าสิบ bet ห้าสิบเนี่ยมันของจริง สงสัยเลขห้ามันสวยเออ combo อีกสอง combo อีกสามมาดิ combo อีกสี่ ไม่มีนะ เลขห้ามันของจริงผมบอกแล้ว อย่าไปขยับ อย่าไปขยับมันเชียวล่ะ เออวายมาลูกแถวกลางอืมไม่มี combo ที่สองเออ combo ที่หนึ่ง combo ที่สองไม่มานะ ปลายปลารวยปลารวย อืม มา ฮึบ combo ที่สองมาแล้วโอ้โห สวยจริงๆเลย อย่างเงี้ยแหละพ่อหรือพ่อรักแน่วันนี้เราไม่น่วมนะทุกคนเราบวกมาห้าพัน บวกมาหกพันนะ แม่สวยจัด ขอเข้า scatter อีกรอบนึงได้ไหม ขอเข้า scatter อีกรอบนึงได้ไหมไม่ขาดสองตัวนะทุกคนร้อยแปดสิบบาทไปก่อน โอ้โห scatter ตัวอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้แต่ขาดตัวหนึ่งนะถ้าเข้าตัวหนึ่งเรียบร้อยรู้เรื่องเต็มคาราเบลอะ แบบนี้ก็บานเจี๊ยบสิครับ แม่ลุ้น scatter อย่างเดียวนะทุกคน แม่ อามวยเริ่มแดกตังกูแล้ว อามวยเริ่มแดกตังกูแล้ว อุ้ยมาแล้ว มาแล้วดิหมุนแปดรอบ ไปแล้วต่อยเออสวยคูณไปโอ้โหวายไม่เข้าแถวกลางวายเข้าแถวกลางหน่อยเออสวยคูณไปคูณสองแล้วคูณสามแล้ว คูณสี่ คูณห้าไปเลยแล้วกันโอ้โหแล้ว big win เป็นเก้าร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะเพิ่มอีกหนึ่ง free spin นะ เออคูณอีกสวยลูกคูณอีกคูณสามโอ้โหสวยจัดคูณสี่เออมาดิเออมาอีกโอ้โหคูณแปดไปแล้ว ดอกเดียวบอกเลย ดอกเดียวเท่านั้น พี่ให้น้องแค่ทีเดียว มาแด่มาแด่มามาแด่ โอ้ยเจ็ดพันนะ แปดร้อยแล้วได้อีกหนึ่ง free spin แบบนี้ต้องถึงหมื่นแน่ๆมาอีกลูกคูณ โอ้โหไม่คูณนะคูณลูกแต่ให้ไปถึงหมื่นลูกคูณสอง คูณสามไปถึงหมื่นลูกโอ้โห มาอีกหนึ่ง free spin นะทุกคน แม่ คูณอีก คูณอีกลูกโอ้โหเพิ่มอีกหนึ่ง free spin นะมาเรื่อยๆเลยแล้วกันเออแบบนี้แหละสวยแบบนี้แหละสวย โอ้โหแต่มันไม่คูณเยอะนะทุกคนโอ้โหเอาไปก่อน เก้าพัน นะครับ
ว้าว
bet ห้าสิบเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบนะบวกมาเร็วนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน นะทุกคน
ว้าว
แม่ไหนๆก็บวกมาขนาด bet สองร้อยให้ดูเลยแล้วกัน มา มา มาเดเออพันสองมาลูก สวยๆหน่อยลูกขอสวยๆหน่อยลูก ถ้า scatter เข้าตอน bet สองร้อยนี่ผมบอกเลยพะโล้แตกนะ พะโล้แตกนะทุกคน สวยพันห้าละสวยมาอีก โอ้โหไม่คูณอีกอ่ะไม่โอ้โหขาดตัวหนึ่งนะ แอบเสียดายนะเมื่อกี้ บอกเลยว่าถ้า scatter เข้านี่เรียบร้อยเลยนะพะโล้แตก พะโล้ยายนงแตกผมบอกเลย ไป ไปอีก ไปอีก ไปอีกไปละ แม่ มาลูก มาลูก มาอีกดิลูกโอ้นักมวย นักมวยคาดเชือก มาอีกลูกขออีกนิดนึงลูก ลูกรัก ลูกรักเอ้ย รักหน่อยรักหน่อยรักโย รักเอ้ยหลงกูรักเอ้ยหลงกูอะไรวะเนี่ย งงมาหมดละเออหกร้อยมา ไม่ scatter เข้ายากนะ bet เยอะเข้ายากนะ bet เยอะเข้ายากนะเอาไปก่อนเลยแล้วกันสามพันไหนใครบอกว่าเข้ายากน้อง ไป ไปอีก ไปอีกลูก ไปอีกลูก อีกนิดนึง อีกนิดนึง ถ้า scatter มันเข้าเนี่ยบอกไปเลยว่าหวานเอ้ยขาดตัวนึงขาดตัวนึง เสียใจ เสียดาย เสียดาย แม่ไปแบบเร็วๆไปแบบเร็วๆสองร้อยมาละอุ้ยไม่ไหล ไม่ไหลห้าร้อยไม่เข้าวะ คือไป bet ห้าสิบมันดีจังวะทุกคนก็ ไปกันดีกว่าทุกคนวันนี้เราบวกมาละเก้าพันนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนผมขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามากดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษ์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเล่นอย่างมีสตินะครับผมมีได้มีเสียนะครับทุกคน ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย